มีเท่านี้ล่ะ
ผมขอพบคนมีครรภ์ที่ชื่ออึ่งนั่นแหละ
อีอึ่งมันท้องโตอ่ะคุณจะพบมันทำไม
คนนี้ชื่อแหม่มนี่ครับ
แหม่มหม่อมอะไรกัน อ้าวบอกเขาไปสิเอ็งชื่ออะไร
ฉันชื่ออึ่งจ้ะ
<laughs> น่าสมเพช เนี่ยแล้วท้องเมื่อไหร่เนี่ย
ท้องเมื่อไหร่นี่ไม่รู้เหรอ
คุณไม่เคยรู้จักผมเลยอ่ะ
ฉันไม่เคยรู้จักคุณนะ
ตกลง นี่ผมขอมอบช่อดอกไม้ให้ในฐานะที่คุณเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมจริงๆครับ รับไปสิครับ
ฉันไม่กล้ารับเนาะ
รับไปเถอะครับ ผมให้คุณด้วยความจริงใจ รับไปสิครับ รับไปสิ
ว้าย
รับไปสิจะไปไหนเล่า